สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์สุดคลาสสิกที่หลายคนรอคอย กับเจ้า 2025 Yamaha SR 400 เวอร์ชันใหม่ที่ยังคงเอกลักษณ์แบบญี่ปุ่นแท้ๆเอาไว้ได้อย่างลงตัว ถ้าเราพูดถึงดีไซน์ภายนอกกันก่อน เจ้า SR 400 ปี 2025 ยังคงรักษาความคลาสสิกดั้งเดิมที่เป็นเสน่ห์มาตั้งแต่ยุค 70S ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเฟรมเหล็กแบบดับเบิลคลาด ตัวถังน้ำมันทรงหยดน้ำสุดเรียบง่าย หรือแม้แต่เบาะนั่งทรงแบนยาวที่ออกแบบมาให้เหมาะทั้งการขี่เดี่ยวและการซ้อนสอง รายละเอียดเล็กๆ อย่างไฟหน้าทรงกลมไฟเลี้ยวและไฟท้ายแบบโบราณก็ตอกย้ำความเป็น pure Japanese คลาสสิกได้อย่างชัดเจนพื้นผิวตัวถังมีการเคลือบสีแบบพิเศษทำให้มันดูแวววาวแต่ไม่ฉูดฉาดดูแล้วเหมือนย้อนกลับไปสมัยก่อนแต่ยังรู้สึกเท่มากๆ ขยับมาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างยามาฮ่ายังคงเลือกใช้เครื่องยนต์สูบเดี่ยว 399 ซีซีระบายความร้อนด้วยอากาศที่เป็นหัวใจหลักของ SR 400 มาตลอดแต่ในเวอร์ชั่น 2025 นี้มีการปรับแต่งใหม่เพิ่มระบบหัวฉีดให้แม่นยำมากขึ้น ช่วยให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้ไวขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และที่สำคัญคือยังให้ฟีลลิ่งแบบสตาร์ทด้วยเท้า หรือการคิกสตาร์ทที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เรียกได้ว่าใครที่ชอบกลิ่นอายความวินเทจจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน การส่งกำลังยังคงเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดที่ให้จังหวะเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล และยังคงความสนุกในการขี่แบบดั้งเดิม ด้านฟีเจอร์ภายในแม้จะเรียบง่าย แต่ก็มีเทคโนโลยีทันสมัยแอบซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็วแบบอนาล็อกที่ผสานกับหน้าจอดิจิทัลเล็กๆสำหรับแสดงข้อมูลจำเป็นเช่นระดับน้ำมันเช็คไฟเตือนต่างๆ และระบบเตือนการซ่อมบำรุงนอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทไฟฟ้าเสริมเข้ามาให้ด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากคิกสตาร์ทตลอดเวลา ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว เรื่องความปลอดภัย Yamaha SR 400 ปี 2025 ให้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบ ABS มาเป็นมาตรฐานช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ช่วงล่างยังคงใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ ให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่ยังคงหนึบแน่น เรียกได้ว่ารับมือทั้งถนนเรียบและทางขรุขระได้อย่างสบายๆ สำหรับราคาค่าตัวในญี่ปุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ 700,000 เยน หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 180,000 ถึง 190,000 บาทแล้วแต่สเปคและสีที่เลือกถือว่าอยู่ในระดับที่จับต้องได้สำหรับใครที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์สไตล์เรโทรของแท้ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda GB 350 หรือ Royal